สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 25 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 เราจับ 3 กับ 8 ให้นะคะ 30 31 35 36 38 80 81 83 85 86 นะคะ ถ้า 5 ก็ 50 51 53 56 58 6 ก็ 60 61 63 65 68 เด้อง่ายๆสั้นๆเนาะ เริ่มจะ 60 เริ่มจะ 0 ทุกตัวนะ จับคู่ก็ 3 6 6 3 3 5 5 3 8 5 5 8 6 8 8 6 นะคะ 3 5 6 1 6 8 3 8 1 แล้วก็ 5 8 6 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษ 0 กับ 6 4 กับ 3 ที่จริงมัน 0 กับ 3 4 กับ 6 เด้อ แต่เราจับ 0 กับ 6 ให้นะ 0 0 0 2 0 3 0 4 0 6 0 7 6 0 6 2 6 3 6 4 6 7 4 0 4 3 4 6 4 7 เด้อ 3 ก็ 3 0 3 3 3 3 4 3 6 3 7 นะคะ 3 ตัวก็ 0 3 3 3 4 3 6 4 1 3 4 6 4 2 แล้วก็ 370 นะ ที่ 703 ก็ได้ ต่อไปปกติ 6 กับ 8 4 กับ 2 6 0 6 2 6 4 6 5 6 7 6 8 8 0 8 1 8 2 8 3 8 4 8 6 8 8 5 8 2 4 6 8 4 8 2 8 6 0 แล้วก็ 280 เนาะ จับคู่ก็ 6 8 8 6 6 2 2 6 4 8 8 4 อย่าลืมมา0มาใส่เด้อ จะใส่หน้าหรือจะใส่หลังก็ได้เนาะ 680 820 620 420 ต่อไป VIP 4 กับ 8 6 กับ 9 4 0 4 1 4 2 4 6 4 7 4 9 8 0 8 1 8 8 2 8 4 8 6 8 9 อย่าลืมติดเริ่มต้นที่ 0 แล้วก็ลงท้ายตัวสุดท้ายเด้อ 6 ก็ 6 0 6 1 6 2 9 0 9 1 9 2 3 ตัวก็ 6 9 3 6 4 2 6 8 4 4 8 2 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ วันนี้เน้น 364 ด้วยวันนี้ ไม่ใช่ 364 หรอกมันมี 8 368 วันนี้ 368 โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ มันมาเลขคู่ได้นี่ 4368 นี่ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ